อะไรวะ เอาละ เอาวันนี้จะมาสอนเปลี่ยน font Lava Super Combo Star ห้าจุดศูนย์ หรือ Lava Star Pro ห้าจุดศูนย์ มันมีหลายชื่อครับ เราต้องมีไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ นี่ ตัวนี้หนึ่งตัว เครื่องต้อง root แล้วนะครับ ถ้าเครื่องไหนยังไม่ root ก็ผมมีโปรแกรมให้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาโปรแกรมก่อนเป็นยังไง นี่ตัวนี้ Kingroot Android สี่จุดสี่ ก็ root ได้ ไม่ต้องห่วง อันนี้เป็นการเปลี่ยน font สำหรับ AIS Super Combo Lava Star Pro ห้าจุดศูนย์ นะครับ นี่แตกไฟล์ตัวนี้ออกมา กดแตกไฟล์เลย พอแตกเสร็จปุ๊บ อันนี้ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ต่างหาก เพื่อเวลาหามันจะหาได้ง่ายนี่ เข้าไปในนี้ เนี่ย ไฟล์พวกเนี้ย เราต้องใช้ พวกนี้นะพอแตกไฟล์ปุ๊บ ได้พวกนี้มา อ่ะ กดออกเลย โปรแกรมตัวต่อไป Root Explorer นี่ตัวนี้ เข้ามา อ๋อเลิศ เข้ามาหาคำว่า System เลื่อนลงไปเลย เออ มาเลยอีกแล้วอ่ะ นี่ตัวนี้ System ตัวนี้ที่ติ๊กไว้นี่แหละ เข้าไปเลย ฟอนต์ นี่ ฟอนต์ กดเข้าไป เนี่ย ไฟล์พวกเนี้ย นี่แหละ ถ้ากลัวเครื่องแบบ ถ้าอยากได้แบบตัวหนังสือแบบเดิมอยู่ก็ ก๊อปไอ้พวกนี้แล้วสร้างโฟลเดอร์แบบตัวเนี้ย แบบตัวที่ผมไม่ติ๊กเนี่ย โฟลเดอร์ที่ผมไม่ติ๊กเนี่ยผมสร้างไว้ใหม่ สร้างแล้วจากนั้นก็ก๊อป ก๊อปปี้ ปึ๊บ เอามาวางไว้ในนี้เลย เออ เวลาเราอยากใช้เหมือนเดิมก็เอามาเปลี่ยน พอมาหน้านี้ปุ๊บ กลับไป นี่ มาโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ เนี่ย เนี่ย เข้าไปฟอนต์เนี่ย ก๊อป โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดเลือกทั้งหมด ต้องเลือกทั้งหมด เอาทั้งหมดทุกตัว กด copy แล้วก็กดวางเลย กดวางปุ๊บ นะ กด yes กดติ๊กตรงนี้แล้วก็ replay แค่นั้นแหละ แล้วจากนั้นคุณก็รีบูตเครื่อง กดรีบูตไปเลย เปิดมาก็ จะมาเป็นเหมือนเดิมเอง ก็ เดี๋ยว ถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ทั้งโปรแกรมแล้วก็ไฟล์ ขอบคุณครับ